สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันอังคารนะคะ วันนี้พบกับวิชาภาษาไทยครูติ๊กเนาะ สำหรับใครที่ได้ยินสัญญาณแล้วก็เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีข้อคิดเตือนใจดีๆจากมาร์คทเวนนะคะ เขาบอกว่าความลับของการก้าวไปข้างหน้าก็คือต้องเริ่มต้น ก่อนที่เราจะทำอะไร เราก็จะต้องมีการเริ่มต้นซะก่อนอยากเป็นข้าราชการก็ต้องเริ่มต้นดูหลักสูตร เริ่มต้นอ่านหนังสือ เริ่มต้นฝึกทำข้อสอบนะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานให้เรามุ่งสู่สิ่งที่เราต้องการ สำหรับทุกคนที่เข้ามาใน เพจของเราเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือการเป็นข้าราชการเนาะ ฉะนั้นวันนี้เรามาเริ่มต้นวันดีๆ ด้วยการฝึกทำข้อสอบในวิชาภาษาไทยกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณบุ๋มนะคะ มีเข้ามาแล้วหนึ่งท่านเนาะ คุณบุ๋มกับใครเอ่ย ครูนิวนะคะ ครูนิวเนาะ คุณบุ๋มคุณนิวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐวัฒน์นะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะ วันนี้นะคะ ก็มีวิชาภาษาไทย2ข้อเช่นเคยนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็น มาจากเพจของกพ.นะคะ มาจากหน้าเพจเลยนะ ของกพ.ค่ะ เรามาดูกันว่า ข้อสอบที่กพ.เขานำมาออกเนี่ย มีลักษณะยังไงนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีทั้งการเรียงข้อความเนาะ การเรียงข้อความ แล้วก็ บทความสั้น บทความยาว หรือมาเป็นข้อความนะคะ ในข้อความเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในลักษณะของบทความสั้นนะคะ ในลักษณะของบทความสั้นเนาะ สวัสดีค่ะ คุณนัท สวัสดีค่ะ แอทุกคนมาแล้วนะคะ มาดูกันว่าข้อ 81 เนี่ย เขาบอกว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่าผู้ลากมากดีนะ ผู้ลากมากดี ประกอบด้วยคำว่าผู้ ลาก มากและดี คำว่าลากในที่นี้หมายความว่ามาก มีคำว่าหลายในเพลงชาน้อง ซึ่งเป็นเพลงกล่อมเด็กของภาคใต้ มีความหมายว่ามาก ฉะนั้นคำว่าหลาก คำว่าหลากน่าจะตรงกับคำว่าลากในผู้ลากมากดี ข้อใดสรุปถูกต้องนะคะ คำนี้น่าจะเป็นคำว่าหลากนะ ครูน่าจะพิมพ์ผิดเนาะ น่าจะเป็นคำว่าหลากนะคะ กอไก่ผู้ลากมากดีในเพลงชาน้องหมายถึงผู้ดีขอไข่ผู้ลากมากดีน่าจะหมายถึงผู้ที่มีความดีมากคอควายคำว่าหลากนะคะตัวนี้เป็นหลากเนาะ หลากในเพลงชาน้องหมายถึงผู้ดีงองูคำว่าลากมากมีความหมายเดี่ยวเดียวกับคำว่าดีนะคะมีความหมายเดียวกับคำว่าดี โอเคในข้อนี้นะคะลองตอบคำถามกันเข้ามาดูว่า ข้อนี้ควรจะสรุปว่าอย่างไรนะคะ ผู้ลากมากดีประกอบด้วยคำว่าผู้ลากมากและดี คำว่าลากในที่นี้หมายความว่ามากมีคำว่าหลากในเพลงชาน้องซึ่งเป็นเพลงกล่อมเด็กของภาคใต้มีความหมายว่ามากฉะนั้นคำว่าหลากน่าจะตรงกับคำว่าลากในผู้ลากมากดี ข้อใดสรุปถูกต้องนะคะลองดูว่าข้อไหนเป็นข้อที่สรุปได้ถูกต้องของข้อนี้นะคะ คุณบุ๋มบอกว่าเดี๋ยวกลับมานะคะน่าจะมีธุระนะคะได้ค่ะเดี๋ยวดูย้อนหลังได้นะคะคุณบุ๋ม เราทิ้งเวลาประมาณชั่วหนึ่งอึดใจแล้วนะคะทุกคนนะคะลองมาดูคำเนาะดูคำเขาบอกว่า คำว่าผู้ลากมากดีเนี่ย ประกอบขึ้นด้วยคำว่าสี่คำด้วยคำสี่คำนะคะสี่คำซึ่งมีความหมายในตัวเองแอตอบข้อขอไข่เนาะผู้ลากมากดีน่าจะหมายถึงผู้ที่มีความดีมากนะคะคุณนัทก็ตอบข้อขอไข่นะคะ ประกอบด้วยคำว่าผู้ลากมากดีทุกคำเนี่ยเป็นมีความหมายในตัวเองเนาะแต่เขาเน้นที่คำว่าลาก ผู้ลากในที่นี้ มีความหมายว่ามาก ลากตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าลากไปถูไปดึงไปนะคะหมายถึงมาก เอาความหมายนี้มาจากไหนนะคะมีเอามาจากเพลงชาน้องเพลงชาน้องคือเพลงที่ใช้กล่อมเด็กก็เหมือนเพลงกล่อมเด็กของภาคกลางภาคอีสานนะคะหรือว่าภาคเหนือ แล้วคำว่าหลากตัวเนี้ย มีความหมายว่ามากเนาะ ฉะนั้นเขาเลยตี ความหมายของคำว่าลากตัวนี้เป็นอะไรนะคะเป็นคำว่ามากเนาะเป็นคำว่ามากก็คือเยอะนั่นเองนะคะและผู้เขามาใช้รวมกันกับคำว่าผู้ผู้ก็หมายถึงผู้คนนะคะ มากก็คือมากเยอะนะคะดีดีก็คือความดีนั่นเองนะคะฉะนั้นคำว่ามาหลากตัวนี้เมื่อนำมาเป็นสำนวนนะคะเมื่อนำมาเข้าสำนวนกันแล้วเนี่ย มันจึงเป็นคุณนิวก็ตอบข้อขอไข่นะคะคุณนิวก็ตอบข้อขอไข่เนาะ พอนำมาเข้าสำนวนแล้วนะคะเป็นสำนวน ผู้ลากมากดี จึงสรุปได้ว่ามีความหมายคือผู้ที่มีความดีมากจากบทความเลยจากข้อความเลยนะคะก็คือเขาพูดถึงสำนวนที่ใช้คำว่าผู้ลากมากดี ซึ่งคำว่าลากเนี่ย นำมาจากเพลงชาน้องเพลงชาน้องที่มีคำว่าหลากอยู่ในเพลงเนื้อหาเพลงมากนะคะคุณณัฐวัฒน์ก็ตอบขอไข่นะคะคุณนราทิพย์ตอบข้ององูนะคะ <coughs> มีความหมายว่ามากเนาะคำว่าหลากเนี่ยในเพลงชาน้องนะคะมีความหมายว่ามากฉะนั้นเวลานำมาเข้าสำนวนนะคะเข้าสำนวนเพื่อที่จะให้เป็นคำคล้องจองกันแล้วก็สละสลวยจึงกลายเป็นคำว่าผู้ลากมากดีไม่ใช่ผู้หลากมากดีนะคะก็คือ ตัดหอหีบลงออกไปกลายเป็นผู้ลากมากดีเนาะกลายเป็นผู้ลากมากดีหมายถึง ผู้ที่มีความดีมากนะคะผู้ลากมากดีไม่ได้หมายถึงคนที่เป็นผู้ดีนะคะผู้ดีเนี่ยในความหมายคือใครนะคือถ้านะคะถ้าในความหมายที่ผู้คนโดยส่วนใหญ่ใช้ผู้ดีนั่นก็หมายถึงคนที่มีฐานะนะคนที่มีฐานะอย่างไรอาจจะฐานะร่ำรวย หรือมียศศักดิ์มาแต่เก่านะคะ มียศศักดิ์มาแต่เก่ายศศักดิ์มาแต่เก่าคือบรรพบุรุษอาจจะเป็น ข้าราชการชั้นสูงอย่างเช่นเจ้าพวกเจ้าพระยาพวกอะไรอย่างนี้นะคะนั่นคือคำว่าผู้ลากมากดีคือ ตระกูล ไม่ใช่ผู้ลากมากดีหมายถึงคำว่าผู้ดีที่คนส่วนใหญ่ใช้นะคะใช้คือคนที่มีฐานะร่ำรวยหรือว่าคนที่เคยมียศถาบรรดาศักดิ์มาก่อนหรือต้นตระกูลมีมาก่อนนะคะแต่ในความหมายของข้อความที่เขาให้มาเนาะเขาอธิบายคำว่าหลาก คำว่าลากนะคะคำว่าลากเนี่ยมาจากไหนมาจากคำว่าหลากหลากที่อยู่ในเพลงชาน้องซึ่งเพลงชาน้องเนี่ยเป็นเพลงกล่อมเด็ก และเมื่อนำคำว่าหลากตัวนี้มาเข้า มาเข้าสำนวนในภาษาไทยนะคะคือภาษาไทยก็จะเน้นคำที่คล้องจองกันเนาะเพื่อความสละสลวยนะคะเพื่อความสละสลวยน่าฟังรื่นหูนะคะ เมื่อนำคำว่าหลากเข้ามาซึ่งคำว่าหลากตัวนี้แปลว่ามากเช่นกันผู้แปลว่าผู้คน หลาก ก็แปลว่ามากนะคะมากหรือเยอะมากก็แปลว่ามากนะคะเป็นความหมายที่ ความหมายเดียวกันเนาะแต่ใช้คำให้มันสละสลวยดีก็คือความดีที่พูดไปเมื่อกี้แล้วนะคะเมื่อสักครู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อมาเข้าสำนวนกันแปลว่าผู้ที่มีความดีมากฉะนั้นข้อ81นะคะตอบข้อขอไข่เนาะต่อไปข้อ82ข้อ82เนี่ยเขาบอกว่าเด็กหญิงก่อนวัยรุ่นและผู้ใหญ่ รวมทั้งหญิงมีครรภ์และให้นมบุตร ต้องการแคลเซียมวันละ 1,000 ถึง 1,300 มิลลิกรัมส่วนหญิงในวัยหมดฤดู ต้องการแคลเซียมวันละ 1,500 มิลลิกรัมข้อใดสรุปถูกต้องกอไก่ผู้หญิงต้องการแคลเซียมสูงกว่าผู้ชายขอไข่ผู้หญิงต้องการแคลเซียมสูงในวันหมดฤดู คอควายนะคะแคลเซียมมีความสำคัญมากต่อผู้หญิงทุกวัยงองูผู้หญิงมีครรภ์และให้นมบุตรต้องการแคลเซียมสูงกว่าผู้หญิงก่อนวัยรุ่นนะคะ ตัวนี้สำคัญเนาะคำว่าสำคัญเติมลงไป อันนี้ครูเปลี่ยนเป็นคำว่า วัยหมดฤดูแล้วกันฟังดูโอเคกว่า คำว่าวันหมดฤดูก็คืออยู่ในช่วงที่หมดฤดูเช่นกันนะคะแต่ว่าใช้คำว่าวัยน่าจะดีกว่าเนาะ อันนี้คือเปลี่ยนตามใจชอบตัวเองนะคะ มาดูข้อ82เนี่ย ข้อไหนที่สรุปได้ถูกต้องนะคะข้อไหนที่สรุปได้ถูกต้อง มาดูว่าข้อไหนสุด ใครจะตอบว่า ข้อไหนบ้างนะคะมาดูกัน ให้เวลาสักประมาณ20วินาทีพอนะคะข้อนี้ไม่ได้ยากเกินไปเนาะเพราะว่าเขาพูดถึงเด็กหญิงก่อนวัยรุ่น และผู้ใหญ่รวมทั้งหญิงมีครรภ์ นะ คุณนัทนะคะตอบข้อขอไข่แอตอบข้อคอควายนะคะ คุณบุ๋มก็คอควายนะคะ คุณณัฐวัฒน์ว่ายังไงคะข้อไหนดีเอ่ย คุณนราทิพย์คอควายนะคะ เขาบอกว่าเด็กหญิงก่อนวัยรุ่น และผู้ใหญ่รวมทั้งหญิงมีครรภ์คุณนิวคอควายนะคะคุณณัฐวัฒน์ก็คอควายเนาะในนี้เขาพูดถึงเด็กหญิงก่อนวัยรุ่นและผู้ใหญ่รวมทั้งหญิงมีครรภ์แสดงว่าเขาพูดถึง อะไรคะนี่ผู้หญิงและผู้ใหญ่รวมทั้งหญิงมีครรภ์คำว่าผู้ใหญ่และหญิงมีครรภ์เนี่ย พูดถึงใครคะก็ผู้หญิงเช่นกันนะคะคำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้ ผู้ใหญ่ณที่นี้ก็คือผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนั่นเองนะคะเพราะคำว่าเด็กหญิงก่อนวัยรุ่นและผู้ใหญ่ มันเป็นข้อความเดียวกันนะคะ มันเป็นข้อความ เดียวกันนะคะ คือเด็กหญิงก่อนวัยรุ่นและผู้ใหญ่ ก็คือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ รวมทั้งหญิงมีครรภ์แสดงว่าผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเนี่ย มีครรภ์และให้นมบุตรด้วยผู้หญิงที่คลอดแล้วแล้วก็ยังให้นมบุตรอยู่ด้วยเนี่ย คือผู้หญิง4ประเภทเลยประเภทหนึ่งเป็นเด็กและวัยรุ่นเด็กก่อนวัยรุ่น แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงที่มีครรภ์ผู้หญิงที่ให้นมบุตร4ประเภทนี้ต้องการแคลเซียม นะคะวันละ 1,000 ถึง 1,300 มิลลิกรัม ส่วนผู้หญิงอีกประเภทหนึ่ง คือวัยหมดฤดู ต้องการแคลเซียมวันละ 1,500 มิลลิกรัม แสดงว่าเขาพูดถึงผู้หญิง นะคะผู้หญิงที่ ต้องการแคลเซียมมาก ต้องการแคลเซียมมาก นะคะ ทั้งหมดเนี่ย4ประเภทเนี่ย4ประเภท ต้องการแค่ 1,000 ถึง 1,300 นะคะแต่วัยที่ประเภทที่5นะคะ ก็คือผู้หญิงในวัยหมดฤดูเนี่ย ต้องการมากถึง 1,500 มิลลิกรัม ข้อไหนสรุปได้ถูกต้อง นะคะ คุณณัฐวัฒน์คอควายนะคุณนิวขอไข่นะคะคุณนาราทิพย์คอควาย คุณบุ๋มคอควายคุณณัฐขอไข่ ฉะนั้นในทุกเพศทุกวัยเนี่ยเขาต้องการแคลเซียมแต่วัยที่ต้องการมากที่สุดนั่นก็คือวัยที่หมดฤดูแล้ววัยที่หมดฤดูแล้วก็คือประเภทที่5นะคะก็คือประเภทที่5นั่นข้อความเนี้ย จึงหมายถึงจึงสรุปได้ว่าผู้หญิงต้องการแคลเซียมสูงในวันหมดวัยหมดฤดูนะคะข้อ82ตอบขอไข่เพราะว่า4ประเภทนี้4ประเภทนี้ต้องการประมาณเท่ากันนั่นก็คือ 1,000 ถึง 1,300 มิลลิกรัมเท่านั้น แต่ประเภทที่5ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยคือผู้หญิงในวัยที่หมดฤดูและฤดูแล้วนะคะพูดผิดนะฤดูนะคะแล้วเนี่ย ต้องการสูงกว่า ต้องการถึง 1,500 มิลลิกรัม นะคะฉะนั้นข้อ 82 เนี่ยตอบข้อขอไข่ ถ้าเป็นข้อกอไก่นะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยต้องการแคลเซียมสูงกว่าผู้ชายในบทความไม่ได้พูดถึงผู้ชายเลยนะคะตัวนี้ก็ตัดทิ้งไปได้ แคลเซียมมีความสำคัญมากต่อผู้หญิงทุกวัยมีความสำคัญมากก็จริงแต่เขาเอามาสองช่วงนั่นก็คือช่วง 1,000 ถึง 1,300 มิลลิกรัมและ 1,500 มิลลิกรัม 2ช่วงเนี่ยเขาเอามาเปรียบเทียบ compare ให้เราดูว่า มันจำเป็นต้องใช้นะแต่ผู้หญิงที่จำเป็นต้องใช้มากกว่านั่นก็คือผู้หญิงในวัยหมดฤดูนะคะฉะนั้นคอควายก็ตัดทิ้งไป งองูนะคะผู้หญิงมีครรภ์และให้นมบุตรต้องการแคลเซียมสูงกว่าผู้หญิงก่อนวัยรุ่นนั่น ไม่ถูกต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าเด็กหญิงก่อนวัยรุ่นและผู้ใหญ่ รวมทั้งแสดงว่าเขาอยู่ในประเภทเดียวกันเขาอยู่ในประเภทเดียวกัน 1. เด็กหญิงก่อนวัยรุ่น 2. ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง 3. หญิงมีครรภ์ 4. หญิงให้นมบุตรนะคะต้องการในปริมาณ พอๆกันนั่นก็คือ 1,000 ถึง 1,300 มิลลิกรัมข้อนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เช่นกันนะคะฉะนั้นในข้อ 82 เนี่ยตอบข้อขอไข่นะคะ วันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยเนาะ ก็เป็นการทำข้อสอบที่มาจากของกพ.เหมือนเดิมนะคะมาจากกพ.นะคะ ฉะนั้นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะตอนนี้ก็ เป็นเวลาที่เราจะต้องเดินทางหลายๆท่านก็จะต้องเดินทางไปทำงานแล้วเช่นกันนะคะไปทำงานแล้วเช่นกัน วันนี้ก็จะขายของนะครูติ๊กจะขายของ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ พบเจอแต่เรื่องดีๆนะเพราะว่าอยู่กับครูติ๊กเนี่ยครูติ๊กจะบอกว่า ให้ทุกคนพบแต่เรื่องดีๆในทุกวันนะคะในทุกวันเจออะไรให้บอกว่าดีดีดีแล้วชีวิตจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในตอนเช้าของทุกๆวันหรือว่าเราตื่นนอนขึ้นมา ให้คิดถึงแต่สิ่งที่ดีเพราะว่าอะไรเมื่อเราเปิดใจรับในสิ่งที่ดีแล้วอะไรที่มันไม่ดีมันจะเข้ามาสู่ตัวเราได้ลำบากมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นข้อคิดที่ ได้มาจากพระอาจารย์ทุกคนจะรู้ว่า ครูติ๊กจะพูดถึงเรื่องคำว่าดีดีเนี่ยมาตลอดเลย เพราะว่าได้ข้อคิดมาจากพระอาจารย์เมื่อก่อนครูติ๊กก็เป็นคนที่คิดลบบ้างคิดลบด้วยเหมือนกันไม่ใช่คำว่าบ้างนะก็คือปุถุชนคนธรรมดามีความคิดที่เหมือนคนทั่วไปมีทั้งดีและไม่ดีด้วยเช่นกัน มีพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ที่นับถือเนาะอันนี้สามารถพูดได้เป็นพระวัดป่านะคะพระอาจารย์วัดป่า ซึ่ง มีคุณน้าของตัวเองเนี่ยเป็นโยมอุปถากอยู่ เวลา เราไปกราบท่าน ท่านจะพูดคำว่าดีดีดีอยู่เสมอ ซึ่งท่านบอกว่าถ้าอยากเจอเรื่องดีๆ เราต้องบอกว่าดีดีดี เจออะไรอย่าคิดในสิ่งที่ไม่ดี พบอะไรอย่าคิดในสิ่งที่ไม่ดี เพราะในวันนั้นจะทำให้เราเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี ถ้าอยากเจอสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน เพื่อนร่วมงาน บริบทรอบข้าง เจ้านาย ลูกค้า ทุกอย่างให้คิดกับเขาในเรื่องที่ดีๆ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ขายของทุกวันเลยนะคะ คือขอให้โชคดีนะคะ ในทุกๆวัน ใครที่จะโชคดีมีชีวิตที่ก้าวหน้าไปสู่แต่เรื่องดีๆ วันนี้กด 8 กด 9 เช่นเคย Infinity ความดีไม่มีที่สิ้นสุด ความก้าวหน้าที่ก้าวหน้าต่อไปไม่มีหยุดยั้งให้กับครูติ๊กด้วย แล้วอย่าลืมนะคะ คอร์สติวเข้มนะคะ รุ่น 10 เนาะรุ่น 10 ของครูพี่แป้งนะคะ ครูติ๊กแล้วก็ครูส้ม เราจะเริ่มกันในวันที่ 3 นะคะ 3 มิถุนายนเนาะ ใครที่ว่างๆก็เข้ามาเป็นลูกศิษย์รุ่น 10 กันกับพวกครูได้นะคะ วันนี้ครูติ๊กไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ